สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี ท่านผู้ชมที่รับชมทั้งทาง ทางเพจกอล์ฟลูกชาวนา และก็ทางช่องทาง YouTube กอล์ฟลูกชาวนา ด้วยนะครับ มาเดินยามเย็นครับ มาเดินสำรวจดูแปลงมันครับว่า มันนี่หลังจากฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็เอาร่องลงไว้ ได้ประมาณอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์แล้วครับนี่ มาดูว่ามันโตขนาดไหนแล้วแล้วก็ ว่าจะเอา ร่องมันขึ้นครับใส่ปุ๋ยครับ แต่ว่าด้านหน้านั้น ฝนตกครับน้ำขังทางนาครับทำให้ เข้ามายังไม่ได้นะครับรถไถครับ มันลื่นครับมันจะจมครับ ก็มาดู มันกันดีกว่านะครับ ก็ ก็หลักๆก็จะเป็นพันแปดหนึ่งนั่นเลยครับ ก็มีตายนะครับนี่ เพราะว่าต้นพันธุ์ก็ไม่ได้สมบูรณ์มากนะครับ ก็ซื้อ ซื้อต้นพันธุ์ เข้ามาครับ ต้นพันธุ์ที่เขาปลูกเหลือครับ ตั้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับ ก็มีแหงตายนะครับ ใบด่างก็มีนะครับ อันนี้ผมอยู่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เขตนี้ พูดกันได้เต็มปากว่าไม่มีของใครปลอดใบด่างนะครับ ก็มาซื้อท่อนพันธุ์ทางนี้ก็ เตรียมใจไว้เลยนะครับ เขตเสิงสาง โคราชเอาไม่ง่ายครับ โคราชบุรีรัมย์นะครับ ต้องทำใจนะครับถ้ามาเขตนี้ เขตเสิงสางโนนสุวรรณนี่ครับ เพราะว่ามันก็เสี่ยงติดโรคอยู่นะครับ บางครั้งมันไม่แสดงอาการครับ ถามว่าทำลายทิ้งไหมเพราะว่าผมอยู่นี่มาเป็นใบด่างมาสี่ปีแล้วครับ ตั้งแต่โรคใบด่างระบาดใหม่ๆนะครับ สามปีสี่ปีแล้วครับ ลองทุกวิถีทางแล้วครับทั้งคัดท่อนพันธุ์ ถอนต้นที่เป็นออก ก็ ไม่หายนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นใบด่างไม่มีหัวก็จากการทดลอง ที่เจอมาทุกปีก็คือมีหัวนะครับ ก็แถวนี้แห้งดีนะครับดินนี่ ก็น่าจะต้อง อันนี้ปุ๋ยรองพื้นก็ไม่ได้ใส่นะครับ ดูใบมันอ่อนแอครับบางๆครับ ไม่ค่อย ลักษณะนี่ใบ โดนฝนเลยมั้ยครับได้กินน้ำฝน ถามว่าดูทรงทรงยังไม่ค่อยได้นะครับ ใบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ ใบบางนะครับนี่ เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยทางใบมาให้ด้วยจักหน่อยครับเสริมความแข็งแรงสักหน่อย แต่ก็โตเร็วนะครับนี่ ประมาณสี่สิบวันครับ อายุมัน ก็เข้ามาก็ทักทาย กันได้นะครับ นี่ยาบนร่องนี่ผมก็เก็บไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่แปลครับพวกยาน้อยๆนี่จะตายยากหน่อยครับ แต่ยาแก่ๆนี่ทางถนัดผมเลยครับ แต่จริงๆเนี่ยมันรกมากนะครับ บนสันร่องนี่ ฉีดไปแล้วก็ดูดีขึ้นครับ พอได้มันยืดหน่อยครับ เดี๋ยวเอาร่องขึ้นแล้วค่อยมาฉีดเก็บอีกรอบครับ ให้มันสูงกว่านี้หน่อย เดี๋ยวจะฉีดใบล่าง ผมจะฉีดใบล่างออกเลยนะครับ ฉีดให้ใบล่างมันตายไปเลย เนี่ยใบอย่างเงี้ยมัน ฉีดให้มันลอยๆนะครับ ให้มันตาย ถ้าให้มันตายก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะได้ ผมจะได้กำกำจัดยาง่ายครับ มันก็ไม่เห็นมีว่าโดนยาเราเกิดอาการเป็นไรนะครับ เพราะว่าผมก็ฉีดโดนใบล่าง ใช้กลูโฟซิเนต เดี๋ยวไปดูทางนาดีกว่าครับ ผมพาไปดูทางนา พื้นที่นี้เขาเป็นปลูกอ้อยมาก่อนนะครับ มันก็เลย แล้วผมก็ได้มาทำแค่ปีแรกอยู่ยังปรับพื้นที่ยังได้ไม่ดีครับ และอาจจะได้ทำแค่ปีเดียวครับ เพราะว่าเขาเอาไปคืน นี่อย่างตรงนี้มีน้ำขังครับดำๆนี่ ถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องผมไม่มีกันสั่น เดี๋ยวไปจัดเครื่องใหม่มาก็จะทำคลิปให้ดีๆแล้วครับ แต่ตรงน้ำนี่ก็ต้องบอกเลยนะครับ ว่าต้องทำใจเลยครับ คือทำใจตั้งแต่ปลูกแล้วนะครับ ว่าจะไม่ได้ผลผลิตครับ ตรงที่เป็นน้ำขัง เตรียมใจไว้แล้วครับ ยอมเสียครับ นี่ครับด้านหน้านะ น้ำขังครับ เพราะว่ามันไม่มีทางออกครับ มันอ้อยมันตันหมดเลยครับ อ้อยนี่ก็ไม่ใช่ของผมนะครับ ของคนอื่น จริงๆตอนที่มามาไถนี่มันขี้เหร่กว่านี้ครับ ผมนี่พยายามปรับให้มันมาเหลือมุมเดียวครับ ค่อนข้างจะเป็นดินเหนียวนะครับ ถามว่าโลมไหมตอนผมมาถอนกล้วยเขาแปลงนี้เขาทำนี่โลมครับ เป็นมันเน่าเลยครับ ว่าเขาไถผ่านสามใบหลายรอบแล้ว เราก็มาผมก็มาขูดแค่ผ่านหกบางๆครับ นี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะมาแถกรอแห้งจักหน่อยก่อน พรุ่งนี้อาจจะได้อยู่ครับ โซนนู่นครับ ในคลิปนี้ขอสวัสดีครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ